โออิชิพลัส 4 ชาเขียวผสานประโยชน์จากวิตามินซี 200% เทสโต้อร่อยคู่หอมกลิ่นปูชัดๆ
รอพยาบาลสักครู่นะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเมธาเพื่อนมึงไงครับ
เฮ้ย พวกมึงมาได้ไงอ่ะ
ก็กูเห็นมึงเหงากูก็เลยมาหาและที่สำคัญเนี่ยกูก็พาไอ้ไฟเขามาตรวจไตหน่อย
มึงอย่าไปฟังมันเลยมันเพ้อเจ้อเนี่ย มึงรู้ปะว่าก่อนมากูเจอใคร ไม่ต้องเดาละกูเฉลยเลยแล้วกัน กูเจอกุ๊ก
กุ๊ก
เอ
เปรมอะนะ
อ
มึงบ้าละ
ไม่ได้บ้ามึงเชื่อกูไหมว่าบ้านไอ้นาสามสีอยู่ที่นี่พอดีพวกมันเลยมาเที่ยวกัน
ไม่บังเอิญไปหน่อยเหรอวะ
บังเอิญดิบังเอิญเชี่ยๆเลยแหละ แต่โลกนี้แม่งก็มีแต่ความบังเอิญอย่างนี้แหละมึง
แล้ว เขารู้หรือเปล่าว่ากูอยู่ที่เนี่ย
รู้ดิวะ กูนี่แหละเป็นคนบอกเขา แล้วกูชวนเขามาหามึงด้วยนะเว้ย แต่เขาไม่มาว่ะ เฮ้ยแต่เขาฝากมาบอกมึงนะว่าเขาอยู่บ้านสามสีนี่แหละมึงก็ตั้งใจทำงานไป
แค่นั้นอะ
แต่เพื่อนเขาถามนะ ว่าเขาอะคิดถึงมึงหรือเปล่า
แล้วเขาบอกว่าอะไร
เขาไม่ตอบอ่ะดิ เซ็งเลย
โอ้ ไม่คิดถึงกันหน่อยเหรอวะ
เฮ้ยมึง เห็นน้อยเขาก็บอกมึงแล้วป่ะว่าเขาอยู่ไหนอ่ะเขาจะอยากให้มึงไปหาให้มึงชวนไปกินข้าวเพราะว่าบ้านไอ้น้าสามสิบเปิดภัตตาคารชื่ออะไรทินเทียนป่ะใช่ป่ะ เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่เอง5 นาทีเนี่ยไปดิเดี๋ยวพวกกูไปด้วย
กูไม่ไปหรอกงานที่นี่เยอะแยะ
นี่ไปแป๊บเดียวเพื่อนไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เขาไม่ได้คิดถึงกูอะดิเขาให้กูตั้งใจทำงานอยู่ที่นี่ไง กูก็เลยตั้งใจทำงานอยู่เนี่ย
โอ้โห ขยันซะเลยงั้นกูไปนะ
เออ
ไม่ป่าบอกเลยนะ
ไม่
อ่ะไปแล้ว
มาแล้วนะ
เดี๋ยว
กัดแล้วเชียว
งั้นกูฝากบอกนิดนึง
ว่ามา
ว่ากู เอ้ยผม อยู่ที่นี่ไม่เห็นมีใครโทรหาเลยโคตรจะเหงาอยู่โรงพยาบาลตั้งแต่เช้ายันมืดข้าวก็ยังไม่ได้กินที่มีให้กินก็ไม่อร่อยไม่อร่อยก็กินไม่ลงหิวก็ต้องอดทนน่ะแล้วก็เหงาก็โทรหาใครคิดถึงใครก็ไปหาไม่ได้อะแล้วหันหน้าไปหาใครก็ไม่มีใครเข้าใจเลยอะ
โอ้ย สั้นบ้าเลยเนี่ยกูทำไม่ได้หรอก
งั้นฝากบอกสั้นๆว่าอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วอะ ไม่เห็นมีใครโทรหาเลย แค่นี้
แล้วตอนแรกมึงจะฟอร์มเยอะทำไมวะ กูบอกให้แล้วกัน ไป ไอเทียนมันฝากมาบอกว่า ก็อยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วไม่เห็นมีใครโทรหาเลย
แค่เนี้ยนะ
ตอนแรกนะ แม่งพูดเยอะกว่านี้มาก แต่มาบอกว่าแค่นี้แหละ
ฝากมาแค่นี้แถมยังต่อว่าอีกงั้นเราขอฝากไปบ้างดิ
ทำไมไม่โทรมาบอกก่อนล่ะคนรอมันก็ท้อเป็นนะเว้ย
ฝากมาหรือฝากมาด่าวะงั้นไปบอกเขาดิ
ก็คุยกันไปแล้วไงว่าอยู่ห่างกันก่อนอ่ะกูก็ยังเขียนย้ำมาในจดหมายด้วย จำไม่ได้หรอ
เขาด่าว่ามึงพูดไม่รู้ฟังอะ
นี่จะหาว่าเราโง่ใช่ไหมคนรอมันก็ท้อเป็นทื่อมาลื้อซื่อจนเซ่อห่างกันแค่นี้คุยกันไม่ได้หรือไงถ้าคุยกันไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องคุยเลิกคุยกันไปเลยไป
อันนี้ฝากใช่ไหม
ใช่ ฝากไปบอกให้ทุกคำเลยนะ
ไม่ด่าเพื่อน ไปแทนกูทีเถอะ ขากูลอยแล้ว
กลัว ชื่อมันลื่อซื่อจนซื่อ เฮ้ย คนรอมก็ท้อไปนะเว้ย ชื่อมันลื่อซื่อจนเซ่อแค่ห่างกันไปว่าคุยกันไม่ได้เหรอวะถ้าคุยไม่ได้ก็ไม่ต้องคุยเลิกคุยไปเลยก็ได้นะเว้ยไอ้ควาย
เฮีย แรงอะเนี่ย
ไง มึงมีอะไรจะบอกกูเขาอีกไหมมึงจัดมาเลยมึงอย่าหยุดนะเว้ย
ไหนหมอว่าไง
มันไม่พูดอะไรเลยอะ แต่มันเป็นแบบเนี้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
กูว่ามึงด่าเขาแรงไป ปากมึงอะ
ถ้าเป็นเราอะ เราโดนบอกว่าให้เลิกคุยไปเลยเราก็คงช็อกเหมือนกันแหละ สงสารมันเนาะ
งั้นเราขอฝากไปบอกเขาอีกทีดิ ครั้งสุดท้ายแล้ว ฝากขอโทษเขาหน่อย
เฮ้ย กูว่าเนี้ยมึงต้องไปบอกเขาเองแล้วล่ะ เอามอเตอร์ไซค์กูไปไหมล่ะ เนี่ยกุญแจอยู่เนี่ย
ชลา ขอบคุณมากนะ เออ เพื่อนกูไปไหนเนี่ย
ไอ้ไดมาออกไปซื้อของอ่ะเพื่อนมึงก็ไปด้วยเนี่ย
อ๋อ แล้วบอกกูขาหลอย
ที่มาสุพรรณเนี่ยไม่ได้มาหาเพื่อนแต่มาหากูหรือเปล่าเฮ้อ แล้วเจนอ่ะ ไม่มาด้วยเหรอ
เลิกแล้ว เจนบอกเลิกอะ เลิกแบบ ไม่มีทางกลับมาแล้วอะ
เหรอ
อืม มานี่กูช่วยถือ
ง้อเหรอ
งอเชี่ยอะไร กูแค่ไม่ชอบเห็นมึงถือของพลุงพลังมันน่ารำคาญลูกตา
อ๋อ เดินตามไม่ทันแล้วกัน
เฮ้ยไปเร็วจังวะรอด้วยดิ
เทน เทน
อ๋อครับ
หลับเหรอ
เปล่าครับพอดีวันนี้มันว่างๆสบายๆก็เลยเหม่อไปหน่อย
หยุด อย่าพูดว่าเวรว่าง
ทำไมอะครับ
คุณหมอคะมีเคสฉุกเฉินค่ะด่วนค่ะไปเดี๋ยวนี้แหละก็เพราะว่าเคสมันจะมาไม่หยุดไงเล่า
คุณหมอคะคนไข้ชายอายุ40 ปีแจ้งว่าตกต้นไม้มาค่ะ
โอ้ส่งไปฟิล์มเลย
ได้ค่ะ
ไปห้องฉุกเฉินเลย
มีเคสอุบัติเหตุรถล้มด้านนอกมาเพิ่มช่วยออกไปดูให้หน่อยค่ะ
เอ้า กุ๊ก
ไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอ
ระวังอย่าให้แผลโดนน้ำนะครับคนไข้
เรียกว่าคนไข้ด้วย โอ๊ย โอ๊ย
เจ็บตรงไหนเหรอกุ๊ก เป็นอะไรเปล่าอ่ะ
เจ็บตรงนี้ มันเจ็บจี๊ดๆอะหมออุตส่าห์กั้นใจไม่มาหาไม่เจอเพราะอยากให้หมอมีสมาธิกับหาว่าโดนว่าพูดไม่รู้ฟังอีกอะ
ผมพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ มันตีความได้แบบนั้นปะล่ะ อุตส่าห์คิดถึงอะ
เอ้ย นี่กุ๊กคิดถึงผมเหรอ
คิดถึง
เอ้า แล้วฝากบอกเพื่อนบอกว่าไม่
นี่ไม่รู้จริงๆหรอ
โห ใครจะไปรู้อ่ะหน้าก็ไม่ได้เจออันไหนจริงอันไหนไม่จริงก็ไม่รู้แล้วทีกุ๊กอ่ะว่าผมไม่หยุดเลย
บ้าว่าอะไร
คนรอมันก็ท้อเป็นทื่อมาลื้อซื่อจนเซ่อแค่ห่างกันแปลว่าคุยกันไม่ได้เลยหรือไงถ้าคุยกันไม่ได้ก็ไม่ต้องคุยเลิกคุยกันไปเลยไอ้ควาย
ไอ้ควายนี่ไม่ใช่แล้วเราไม่ได้พูดนะ
แต่บางคำมันถูกต้องใช่ไหมล่ะ โห ด่าทุกดอกแล้วบอกคิดถึง
เรา ขอโทษนะหมอก็เราคิดถึงหมอจริงๆอ่ะพอเรารู้ว่าหมอช็อกอ่ะเราก็เลยรีบมาเลยจนเป็นแผลนี่ไง
ผมก็คิดถึงกุ๊กเหมือนกัน
อะไรนะ
ผมก็คิดถึงกุ๊กเหมือนกันคิดถึงจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ได้ยินแล้วแต่ว่าอยากได้ยินอีกรอบหนึ่งนะ
<coughs> นี่เพื่อนเทนเหรอ
ครับ พอดีเขาจะมาหาผมอะแต่ว่า รถล้มซะก่อน
โทษนะคะ ระวังอย่าเพิ่งโดนน้ำนะคะ เทน มีเรื่องจะขอความช่วยเหลือหน่อยอะ พอดีเดี๋ยวมันจะมีพัสดุมาส่งของที่บ้านพักอะ แต่ว่าพี่อยู่เวรอะเลยออกไปไม่ได้ เทนช่วยไปเซ็นรับให้พี่หน่อยได้ปะ พาเพื่อนไปด้วยก็ได้
ได้ครับ
Thank you.
หมอ ผู้หญิงคนนั้นเขา
หน้าเหมือนแม่ผมใช่ไหมล่ะ
เราไม่ต้องห่างกันแล้วได้ไหม
ผมอยากลองเอามือเข้ามาใส่ด้วยอะ ดูดีว่ามันจะขาดไหม